พาไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา เรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโมวันนี้ก็ถือว่าครบรอบสามปี กับการจากไปของคุณแตงโมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เมื่อช่วงสายเนี่ย เก้านาฬิกาเก้านาทีครับทางด้านของอดีตสสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ครับได้นำอาหารคาวหวานไปเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของคุณแตงโมนะครับในวันครบรอบสามปีในวันนี้โดยคาดหวังครับให้คดีมีความคืบหน้ามากขึ้นครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นำอาหารคาวอาหารหวานและน้ำแดงมาวางที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลสวนใหญ่จังหวัดนนทบุรีพร้อมกับจุดธูปอธิษฐานถึงคุณแตงโมภัทรธิดาเนื่องในวันครบรอบสามปีการเสียชีวิตของคุณแตงโม โดยนายมงคลกิตติ์ระบุบอกว่าสาเหตุที่มาไหว้ และนำสิ่งของต่างๆมาให้เพราะเห็นแตงโมมาเข้าฝันบอกว่าของเหล่านี้เนี่ยเป็นของที่ชอบ ส่วนที่ต้องมาในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเพราะว่าอยากจะให้คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนั้นมีความก้าวหน้ามากขึ้น เพราะส่วนตัวไม่เคยเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ นายมงคลกิตติ์ยังเปิดเผยว่าตั้งใจที่จะสร้างบุญใหญ่ให้กับคุณแตงโมด้วยนะครับนั่นก็คือการเป็นเจ้าภาพกฐินโดยจะมีการจัดขึ้นที่วัดค้างคาว หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับก็มีกลุ่มเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะครับที่นำโดยคุณอะตอมคุณฮิปโปคุณแปะซะแล้วก็แม่สีต่างพร้อมด้วยกลุ่มแฟนคลับก็ได้จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับที่วัดปากน้ำจังหวัดนนทบุรีก่อนที่จะไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเพื่อนำอาหารคาวหวานไปเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของคุณแตงโม โดยเพื่อนสนิทของคุณแตงโมก็เชื่อว่าแตงโมนั้นจากไปอย่างไม่ยุติธรรมต้องการให้เจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์ความจริง ส่วนอีกด้านที่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับก็คือทางด้านนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตเปิดเผยว่าล่าสุดครับเจ้าของอู่เรือ เอ็น บี ซี เจ้าของอู่ เอ็น บี ซี เปลี่ยนใจครับไม่มาพูดคุยกับตนเองที่บ้านพระอาทิตย์ในช่วงสายวันนี้แล้วนะครับแต่นายปานเทพก็ยังคงยืนยันครับว่ายังให้โอกาสในการเข้ามาพูดคุยกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการขอโทษผ่านคลิปวิดีโอใน Facebook ของคุณบอลธนกฤษวงศ์สุวรรณเจ้าของอู่เรือ เอ็น บี ซี กรณีที่มีการกล่าวพาดพิงด่าทอแต่ก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมพร้อมกันนี้ย้ำทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ